ผ่านแล้วค่ะ
ผ่านแล้ว
Yeah.
เดี๋ยวไปอยู่กลุ่มย้ายไปอยู่กลุ่มโน้นนะ
เร็วเร็ว
ทำไมอ่ะเบิร์ดได้ไม่ได้
เขาว่า
เออใส่ไปเลย
เอาลองดู
ถ้าเกิดสายไม่เสมอกันแล้วมันจะมีผลไหม
No.
มีดิ
เออ
น้ำทีนี้เสร็จ
ถ้าเกิดว่าสายไม่เสมอกัน
อีกอันนึงเสร็จแล้วนะ
ได้แล้ว
ทีมที่สองก็เสร็จแล้ว เหลือทีมที่สาม
เอา
แต่ว่าทีมที่สองไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ทางรู้อ่ะเจ๊ง ทางนี้อ่ะเจ๊ง
ทำใหม่
เพราะอะไรนะ
แล้วเมื่อกี้เราทำข้างไหนไว้
ทางนี้
เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ได้
มัน
เป็นไปได้ไม่เป็นไร
จะสลับสายไม่ได้นะ ทำไงครับ
รอบสองแล้วนะทีมสองตัดไปหลายรอบสายสั้นแล้ว
นี่เหรอ นี่เหรอ
จ่ายตังค์ด้วยนะโอ
ไม่ใช่ใช่ไหม
มาลองสลับอัน
ก็ดูแล้วอ่ะอาจารย์
อันนี้สายไปเนี่ย
นี่นั่นเหรอ
กี่รอบ
ไม่ถึงอ่ะ แต่ก็พอดีทั้งหมด
จะทำบ้างน้อง
ขาวส้มส้ม ขาวเขียว
เนี่ย
เนี่ยเราออกไม่ได้
ได้ไหม
เออไม่เอา
มือสีอะไรดอกจริง
นี่นิ่งๆลองมือ
ทำให้เรื่องเครียด ได้ง่ายมากเลยนะ เขียวอยู่นะนะพอเราตัวเอง ไม่แต่ก็
ด้านไหนเนี่ย ด้านนี้เหรอ
รู้สึกไงครับคุณโอบรู้สึกไง คุณโอบรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ายังทำไม่ได้ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นที่แบบว่าคนทำคนแรกทำไม่ได้มากกว่าก็เลยจะมาทำใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าทำได้หรือเปล่านะครับ
ใครทำคนแรกครับ
ได้
ทีมที่สองได้
ได้แล้วเหรอ
สอดเข้าไปให้มันลึก
มันดังแก๊กเมื่อกี้เสียงแตก
มันเข้าก็เลยไปหน่อย
อ่ะทำไม่ได้
เดี๋ยวเราจะไม่กินแล้ว
เขากินภาคใต้ของเรา ตอนนี้ทีมที่สามของเราก็
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าความเรียบร้อยหรือว่าความก้าวหน้าไปถึงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีพิธีกรสองท่านนะครับคือ กระผมชายเยเธอก็เป็นนางสาวลูกเนียงน้อย ลูกเนียงน้อยครูชื่ออะไรเอ่ย ชื่อน้องตงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมีการแปลเป็นสองภาษา two language in Thai
ได้แล้วยังไงของเธอน่ะได้แล้วยัง
มันออกไม่ได้อ่ะ
ให้เพื่อนทำบ้าง
ฉันรู้นะทำไมมันผิด
พี่คนนั้นไปไหนแล้วอ่ะ
ทำไม
เออมันค้างอ่ะ แล้ว
แกอยากบอกว่าตาบอดสีฉันยังถ่ายไม่ถูก ยังถูก
ชอบกินแล้วไปแล้วมันค้าง
มันทำเดี๋ยวนะ
อ้าว
ทำไม่ได้เรื่องเลย
ถ้าสายนี่มันไม่เข้าประเด็นนั้นเหรอ
เธ
มันยาวเกินไป
อตัดยาวไป
ลองดู
พยายามยัด
ไม่โปรแต่ก็อาจจะใช้ได้ อา test
อุ้ย
บีบลงไป
ฮัลโหลฮัลโหล
บีบยังไงอ่ะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันช่องที่ NBT ก็เราจะช่อง NBT กันนะครับ ส่วนเราจะมาสัมภาษณ์อันดับแรกว่ากลุ่มนี้ทำไปถึงไหนแล้วเอ่ย
ทำใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วแล้วคุณน้องนะคะ
ใกล้แล้วแล้ว
คุณนัทเมื่อกี้คุณนัททำอะไรบ้างหรือเปล่า
อ๋อยืนพออะไรครับ โอ้โห
พูดเบาไม่รู้เรื่อง
ยืนพอเฉยๆครับ
ไม่คิดจะทำบ้าง
ห่อนี่
ยืนดูเฉยๆครับ
ไม่บอกว่าไม่คิดจะทำบ้างเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยืนดูเฉย
อ๋อ บอกไม่คิดจะทำบ้างเหรอ
แล้วมันบีบแล้วถือว่าได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวมันโดน
เจ๊
เราขายด้วยไง
อ้าวไฟแดงอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถ่ายยัง
อ่าละ
เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วเนี่ยจะได้ไหมอ่ะ
ครับนี่ก็เป็นการนะครับทดสอบนะครับการ เขาเรียกว่าอะไรวะทำสาย
มันน่าตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับท่านวัด
สุดยอดนะครับเบิร์ด
ไฟแดงขึ้น
นี่แหละครับเบิร์ด test แล้วครับ
ไม่ใช่อ่ะ
1 2 3 4ครับ ก็
ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่ามันจะได้ด้วย
นี้ก็เอา A ไปนะครับ
take สามรอบดีกว่า ขอ take สาม
แต่ละคนมี
รอเล่น
ได้จับสายกันแล้วใช่ไหม มีสิทธิ์มีสวรรค์ อันนี้ขุด เคเบิล จะได้ไหมคะเคเบิลไปเลย
ก็มีบวกก็ไม่เป็นไรเนาะวิชาอื่นก็ตั้งใจเรียนแล้วกัน
เมื่อกี้นะทวัดย้ายไปกลุ่มไม่ใช่เหรอ
ได้อะไรพูดเล่นพูดเล่น
ไปเจ้ากลุ่มนู้น
เดี๋ยวถือผลงานไว้นะ เดี๋ยวจะให้ จะถ่ายรูปควบคู่กับผลงาน
ดีใจมากเลยค่ะที่ทำเรา สอบได้นะ เราทุ่มเทกันเต็มที่เราทั้งแรงกายแรงใจ
ครับ ระหว่างนี้นะครับกลุ่ม A นะครับก็มาดูกลุ่ม B กลุ่ม B บวกนะครับทำกันต่อนะครับ
กลุ่ม
ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็กำลัง เมียของคนทำผิด
นะครับเราเริ่มโบ้ยความผิดกันไปแล้วนะครับ
บีบวกไม่เป็นไรโอ้แค่วิชาเดียว
กลุ่ม B บวกนะครับ
ยังไหว